สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูแอป Youpik Youpik กันนะคะอ้าวแอป Youpik Youpik กันแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะอย่าลืมใส่รหัสคำเชิญก่อนอื่นอย่าลืมใส่รหัสคำเชิญ ต้องรหัสนี้เลยนะคะ ท่องแล้วก็ให้ขึ้นใจเลยนะคะ1854 1854 ย้ำอีกรอบย้ำอีกทีก็ 1854 นะคะ ใส่แล้วจะได้รับคูปองอ้าวคูปอง พาไปดูพาไปดูวันนี้จะพาไปดู Youpik Choice Youpik Choice Youpik Choice ก็คือมีโปรโมชั่นนะคะ วันนี้จะมานำเสนอโปรโมชั่นจาก 999 นะคะ ตัวเนี้ยมีโปรโมชั่นเหลือเพียง 499 บาทเท่านั้นนะคะ ไปดูกันเลยอะค่ะ ว่ามันดีอย่างไร แล้วทำไมต้องเป็นนะคะ Youpik นะคะ แล้วทำไมต้องโหลดนะคะ Youpik Youpik นะคะ อ้าวโปรดีๆไม่มี บ่อยๆโปรดีๆไม่มีให้บ่อยๆ199 999ลงมาเป็น 499รีบกันเลยค่ะ รีบกันเลย จะหมดเขต 17 มีนานี้กันแล้วนะเอ๋ยจะหมดเขต 17 มีนานี้กันแล้วนะเอ๋ย จะได้รับส่วนลดอีกมากมาย ได้คูปองส่วนลดอีกมากมาย เพื่ออัปเกรดเป็น Youpikker อัปเกรดเป็น Youpikker นะคะ Youpikker นั้นดีอย่างไรYoupikker นั้นดีอย่างไร ใครอยากรู้แล้วบ้างก็พาไปดู อยากรู้แล้วก็รีบมาเลยค่ะ จะพาไปดูนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนจากการช็อปนะคะการช็อปการซื้อนะคะ สินค้าเดิมๆมาเปลี่ยนเป็นช็อปการซื้อสินค้าใน Youpik Choice นะคะ คือสินค้าที่ร่วมรายการนะคะ แล้วเราก็จะได้อัปเกรดนะคะ อัปเกรดเป็น Youpikker อัปเกรดเป็น Youpikker เพื่อที่จะได้ สิทธิมากมายนะคะสิทธิที่1นั่นคือ ทุกครั้งที่ซื้อทุกครั้งที่ช็อปนะคะ เราเองก็จะได้ส่วน เงินคืนนะคะ เงินคืนเข้ากระเป๋า อ้าว ใครอยากได้เงินคืนเข้ากระเป๋าต้องมารีบช็อปมารีบซื้อกันเลยนะคะ สิ่งดีๆก็อยากให้รู้อยากให้เห็นกันบ้างนะคะ ส่วนเงินคืนเข้ากระเป๋านะคะ ตัวเนี้ยมันก็จะแล้วแต่เลยนะคะ ว่าจะได้ เท่าไหร่อยู่ที่ตัวสินค้าเลยนะคะ ต้องรอรุ้นต้องรอสมัครกันเองเลยนะคะต่อที่2ค่ะ ต่อที่2นั่นคือการแชร์นะคะ แชร์นะคะ แชร์ต่อไปเพื่อให้คนรู้จักนะคะ รู้จักคลิก Youpik Youpik นะคะแชร์แล้วได้อะไรแชร์แล้วได้อะไรตอบตรงๆตอบสั้นๆแชร์แล้วจะได้ค่าคอมตอบตรงๆตอบสั้นๆแชร์แล้วจะได้ค่าคอมอยากได้ไหมเอ่ยค่าคอมอยากได้ไหมค่าคอม ซื้อก็คุ้มนะคะซื้อได้เงินคืนแชร์ก็ได้ค่าคอมใครอยากซื้อใครอยากได้เงินคืน ใครอยากได้ค่าคอมต้องรีบมาดูค่ะรีบมาฟังรีบมาเป็น Youpik นะคะโหลดเลยค่ะแอป Youpik นะคะสินค้ามีมากมายมีทั้งส่วนลดนะคะ ต่างๆมากมายมีสินค้ามีมากมาย มีหลายประเภทนะคะทั้งเครื่องสำอางทั้ง เสื้อผ้านะคะทั้ง อาหารเสริมทั้งยาลดน้ำหนักสิ่งต่างๆนะคะจะ มีมากมายให้คุณเลือกช็อปนะคะส่วนต่างๆนี้ก็จะได้ส่วนลดได้ส่วนลดในแต่ละสินค้านะไม่เท่ากันอยู่ที่คุณว่าจะชอบอะไรนะคะตัวนี้ไม่ยากเท่าไหร่ละค่ะ เพียงแค่คุณนั้นโหลด แอปมาก่อนเลยนะคะจากนั้นก็ช็อปเลยค่ะรีบเลยค่ะรีบเลยรีบเลยโปรโมชั่นนะย้ำอีกทีหนึ่งโปรโมชั่นนี้ย้ำอีกทีหนึ่งจาก999นะคะ เหลือเพียง499นะคะเหลือเพียง499รีบมาช็อปเป็น Youpikker เพื่อรับสิทธิพิเศษเลยค่ะ ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์นะคะ ไลค์แล้วเสร็จก็อย่าลืมกดแชร์นะคะกดแชร์กดแชร์กดแชร์นะคะและอย่าลืมติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ